จริงๆ ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากลุกขึ้นมาสวยอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองอ่ะ perfect ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องรอให้สิวหาย ไม่จำเป็นต้องรอให้ผิวดี ไม่จำเป็นต้องรอให้หุ่นดี แต่แค่เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองและเราอยากสวยขึ้นด้วยการเปลี่ยนบุคลิกนะคะ ให้เป็นคนที่ดูดีมั่นใจ เปลี่ยนการแต่งตัวและเพิ่มการแต่งหน้าให้มันเข้ากับบุคลิกภาพและก็ความมั่นใจเรามากที่สุด เท่านี้เราก็สามารถลุกขึ้นมาสวย แม้ว่าตอนนี้มันยังไม่ perfect ได้เลย และเมื่อเพื่อนๆลุกขึ้นมาสวยทันทีเนี่ย มันจะยิ่งมีแรงแล้วก็มีกำลังใจ อยากที่จะดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น ทำให้ตัวเองสวยเพิ่มมากขึ้น เพราะงั้นวันนี้อย่ารอให้พร้อมแล้วถึงจะสวยได้ ให้สวยเลยนะตั้งแต่วันนี้ต่อให้เพื่อนๆอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน ก็สามารถแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆ เพื่อเพิ่มความมั่นใจและความรู้สึกดีให้กับตัวเองได้เลยนะทันทีนะตอนนี้เลยนะคะ